SMG News
SMG News Channel พบกับตุ๊กตาพิชชามน สยาม ยี เอส แบตเตอรี่ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน เมื่อเร็วๆนี้บริษัทสยาม ยี เอส แบตเตอรี่จำกัด นำโดยคุณเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการ เป็นตัวแทนในการลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการกากอุตสาหกรรมที่มีปัญหาเสี่ยงต่อการลักลอบทิ้ง โดยใช้หลัก สาม อาร์ และไคเซ็นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับนายพรยศ กันกรอง รองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ตัวแทนจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม และผู้ประกอบกิจการโรงงานต่างๆ ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ กับกรมโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่แนวทางการลดค่าใช้จ่ายในการบำบัด กำจัด เพิ่มมูลค่าของเสีย และเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทางการค้า สอดคล้องหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน และนำไปสู่การใช้ประโยชน์ของเสียทั้งหมดในโรงงาน MAHLE openning Engineering Center Asia ในประเทศไทย คณะผู้บริหาร MAHLE นำโดย มิสเตอร์ ลาฟ คิมเลน มิสเตอร์ ปีเตอร์ เกสเคีย คุณประกาศิษย์พรประภา คุณโยชิกิ โมริคาวะ และคุณวสันต์วันแก้ว ร่วมพิธีเปิดศูนย์วิศวกรรมแห่งเอเชีย ศูนย์กลางพัฒนาด้านวิศวกรรมในเอเชียแปซิฟิก สำหรับผลิตการกรองและอุปกรณ์ต่อพ่วงเครื่องยนต์ ทั้งนี้ภายใต้บทบาทสำคัญเพื่อยกระดับการขับเคลื่อนที่ดีที่สุด ทำให้การขับเคลื่อนที่มีมีประสิทธิภาพ สะดวกสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ศูนย์วิศวกรรมแห่งเอเชียแห่งนี้จะพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมไปถึงเป็นศูนย์กลางผลักดันเทคโนโลยีสำหรับการขับเคลื่อนในอนาคตอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายขยายพื้นที่ทดสอบเป็น สี่พัน ตารางเมตร ภายในปี สองพันยี่สิบหก Nissan Always Cares ร้อนนี้ขับขี่ปลอดภัยสบายใจทุกเส้นทาง Nissan Always Cares ชวนขับขี่ปลอดภัยสบายใจทุกเส้นทาง โดยโปรโมชั่นสุดพิเศษเมื่อซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลดสูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พิเศษ ส่วนลดใบปัดน้ำฝน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปลี่ยนยางสี่เส้น ลดทันที ห้าร้อย บาท พร้อมรับประกันราคายาง เจอที่อื่นถูกกว่า เราจ่ายส่วนต่างและรับสิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน รีบด่วนจำนวนจำกัด ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Official สยามนิสสัน by สยามกลการ ชวนคนรักมาเปลี่ยนใช้แบตเตอรี่ ยี เอส เพิ่มความอุ่นใจในทุกเส้นทางขับขี่ ยี เอส แบตเตอรี่ชวนชาว เอส เอ็ม จี ชวนคนรักมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ ยี เอส เพิ่มความอุ่นใจในทุกการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้น เพียงลงทะเบียนสมัครสมาชิก ยี เอส Warranty ที่สุดของการรับประกันแบตเตอรี่แท้คุณภาพเยี่ยม พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรับประกันแบตเตอรี่ทุกรุ่น การันตีแบตเตอรี่แท้คุณภาพ พร้อมส่งเคลมแบตเตอรี่ไม่ยุ่งยาก แถมรับประกันแบตเตอรี่แท้คุณภาพ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร เงื่อนไขเคลมเป็นไปตามเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ของบริษัทกำหนด การันตีด้วยเทคโนโลยีการผลิตมาตรฐานรับรองจากประเทศญี่ปุ่น ยี เอส แบตเตอรี่จัดจำหน่ายในประเทศไทยมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี สอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Official ยี เอส Battery ที เอช หรือเว็บไซต์ ยี เอส Battery